สวัสดีครับ大家好来来来来我们来学一学这个生词吧มาเรียนคำศัพท์คำนี้กันดีกว่าครับ
อ่ะสำหรับคำศัพท์คำนี้นะครับ คือคำว่า หลานฉิวเอาเสียงตามเราชื่อหลานฉิว อีกครั้งหลานฉิว เดี๋ยวเรามาดูพินยินกันเล อันลัน เล อัน ลัน ลัน หลาน หลาน第二声เสียงที่สองนั่นเองนะครับหลาน ต่อไป ชี อิว ชิว ชี อิว ชิว อ่าหลานฉิว ชิว ฉิวฉิว第二声เสียงที่สองนะครับหลานฉิวมีความหมายว่า กีฬาบาสเกตบอลนั่นเองนะครับผมครับ เดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้ด้วยการทำแบบทดสอบเดี๋ยวเรากลับมาเรียนต่อกันครับอ่ามาดูจื่อเชิงสือ的方法วิธีการกลวิธีการจดจำคำศัพท์คำนี้นะครับคำศัพท์คำนี้เราจะดูที่คำว่าหลานอ่าหลานนะครับ คำนี้มีหมวดนามตัวสองภาษาจีนก็คือ
竹字头，竹字头。
คืออะไรนั้นโถแปลว่าหัวแสดงว่ามันต้องอยู่ด้านบนของคำศัพท์แต่ละคำใช่ไหมครับส่วนคำว่า
竹
คำนี้มาจาก คำที่มีความหมายว่าไม้ไผ่นั่นเอง ถ้ามี
竹字头，
แสดงว่าคำศัพท์คำนั้นมีความเกี่ยวข้องกับไม้ไผ่อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูคำว่าหลานทีนี้หลานหลานคำนี้มี
竹字头。
ใช่ไหมหลานคำนี้แปลว่าตะกร้านะครับ ตะกร้าในสมัยก่อนทำมาจากอะไรเอ่ย อ่ามีการจักสานเกิดขึ้นจากไม้ไผ่นั่นเองนะครับเขาเปรียบเสมือนห่วงบาสเกตบอลเหมือนกับไม้ไผ่นั่นเองนะครับเขาเลยใช้คำว่าหลานคำนี้ ผสมกับคำว่าฉิวซึ่งคำว่าฉิวจะแปลว่ากีฬาประเภทบอลนะครับมีลักษณะสามมิติเป็นทรงกลมซึ่งลูกบาสเกตบอลก็มีลักษณะเป็นทรงกลมนั่นเองนะครับผมหลานฉิวห่วงบาสเกตบอลที่เหมือนตะกร้ามาผสมกับคำว่าบอล ฉิวนั่นเองหลานฉิวจึงมีความหมายว่ากีฬาบาสเกตบอลนั่นเองครับผม ครับเดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้ด้วยการทำแบบทดสอบเดี๋ยวเรากลับมาเรียนต่อกันครับไปกันเลยอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์อีกครั้งหนึ่ง你们跟老师读篮球อีกรอบนะครับหลานฉิว แปลว่าอะไรเอ่ยบอกเราหน่อย อ่าหลานฉิวก็คือกีฬาบาสเกตบอลนั่นเองครับ